สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำเครื่องรางที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นพญาครุฑนะคะ ครุฑอาคมครูบาอุ่นวัดโรงวัวค่ะสำหรับคลิปนี้จะเป็นเนื้อทองแดงกะไหล่เงินค่ะ ดูลักษณะนะคะ ด้านหลังจะตอกคำว่าครูบาอุ่นนะคะ เทียบกับเหรียญสิบบาทให้ดูนะคะ ท่านที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิป พร้อมกับ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรศัพท์อิ่มอยู่ติดกันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ